สวัสดีครับ ผมแทม พศิน อัธยาตมวิทยากับรายการ Look@me Creative Happiness สำหรับวันนี้เราอยู่กันที่ The Victoria Garden และผมมากับน้องนางแบบสุดสวย เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวดีกว่าครับ
ค่ะ ชื่อไอซ์อลิสาค่ะ
แล้วก็เรามากับกล้อง Panasonic Lumix GF7 นะครับ จะมาถ่ายรูปเล่นกันที่นี่ เดี๋ยวจะได้ภาพออกมาเป็นยังไง ติดตามชมกันดีกว่าฮะ
อ่ะเพลินไปนิดนึงครับสำหรับกล้องรุ่นนี้นะครับ Panasonic Lumix GF7 นะฮะกล้องที่ คอนักถ่ายภาพ Selfie รอคอยกันมาพอสมควรทีเดียวนะครับกับ กล้องที่สามารถฟลิปจอขึ้นมาได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศา แล้วก็ เพิ่ม ความฟรุ้งฟริ้งได้ด้วยแฟลช นะครับตัวนี้ นะครับ Panasonic Lumix GF7 ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ ระบบเซ็นเซอร์ ขนาด Micro Four Thirds สิบหก ล้านพิกเซล ถามว่ามีอะไรที่มันโดดเด่น สิ่งที่พลาดไม่ได้เลยเนี่ยสำหรับคอที่เป็น Selfie เนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยเขาจะมีในส่วนของที่ว่า เวลา flip หน้าจอขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีโหมดที่ช่วยเหลือในการถ่ายภาพ ให้สวยให้ฟรุ้งฟริ้งออกมาเนี่ยได้ดีมากไม่ว่าจะเป็นโหมดในส่วนของตัว buddy นะครับคือถ่ายภาพคู่ นะครับพอหน้ามาใกล้กันปุ๊บนะครับเขาก็จะลั่นชัตเตอร์ให้ทันทีนะครับหรือจะทำให้หน้ามัน slim เรียวขึ้นนะครับยกกล้องขึ้นปุ๊บนะครับเหมือนกับไปเกาหลีทีเดียวนะครับถัดไปนะครับจะเป็นในส่วนของเอ่อการถ่ายภาพเรียกว่าทำให้ผิวนะครับเนียนขึ้นสามารถปรับได้นะครับเป็นแบบเอ่อสามระดับ ถัดมาดูที่ในส่วนของตัวโหมด นะครับตัวโหมดก็จะมี ครบนะครับ เอ พี เอส เอ็ม นะครับจะมีพาโนรามานะครับมีโหมดในส่วนของ scene mode นะครับหรือจะเป็น effect creative ที่มีมาให้หลากหลาย นะครับหรือจะเป็นในส่วนของตัวที่ควบคุม นะครับโหมดหนึ่งเนี่ยที่น่าสนใจ เวลาที่เชื่อมต่อ Wi-Fi นะ Wi-Fi ในรุ่นนี้เนี่ย สามารถเชื่อมต่อ กับสมาร์ทโฟนเสร็จปุ๊บมันจะมีฟังก์ชันหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือฟังก์ชันในเรื่องของ jump นะฮะ jump ตัวนี้เนี่ยเวลาที่เรากระโดดปุ๊บนะครับกล้องเขาจะหน่วงเวลาให้นิดนึงกะจังหวะที่เราลอยขึ้นไปอยู่บนกลางอากาศ แล้วก็ ได้ภาพที่คมๆตอนที่อยู่กลางอากาศทีเดียว นะซึ่งเป็นจุดเด่นของเอ่อฟังก์ชันใหม่ตัวนี้ ตัวด้านหลังนะครับของจอเนี่ยมันจะมีในเรื่องของตัวการ reset ตั้งค่านะครับตัวนี้เนี่ยเวลาที่เราอาจจะปรับเซตค่านู้นค่านี้ไว้แล้วงง นะครับเราก็สามารถมากดปุ่ม reset ตั้งค่าใหม่ครับมันก็จะกลับเป็นตั้งค่าจากโรงงานมาแล้วค่อยมาปรับตั้งเซตค่าใหม่ก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นความสะดวก ของ กล้องตัวนี้ซึ่งรู้เลยว่า คนที่เป็นมือใหม่ก็ดีเนี่ย จะมีปัญหา การเซต ตั้งค่าโดยที่ไม่ตั้งใจไว้ แล้วอยากจะกลับไปเป็นค่าเดิมเนี่ย นะครับต้องไปเข้าในเมนูอะไรให้มันวุ่นวาย รุ่นนี้ไม่ต้องละนะครับสามารถที่จะ กดที่ตรงนี้ ก็สามารถจะ reset ค่า เริ่มต้นใหม่ได้เลยนะครับก็เรียกว่าสะดวกทีเดียวส่วนสำหรับตัวปุ่มนะครับตรงข้างนี้เป็นสีแดงๆเนี่ยนะครับก็คือปุ่ม Record ในเรื่องของ การบันทึกวิดีโอ นะครับกดไปปุ๊บก็สามารถ ต่อเนื่องได้ไม่ต้องกังวลว่ามือจะไปโดนปุ่ม พวกนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็สามารถใช้ได้เลยแล้วก็จุดเด่นของเขาเนี่ยของ Lumix ในทุกๆรุ่นเนี่ยเรากดปุ่ม ไอ เอ ก็คือ Intelligent Auto นะครับปุ่มนี้ก็ถ่ายภาพแบบ auto เลยนะฮะอัตโนมัติเวลาที่เราต้องการจะยกกล้องขึ้นมาถ่ายแบบรวดเร็วทันใจแล้วปรับตัวตักปรับตั้งค่าไม่ทันเราก็กดปุ่มตัวนี้ปุ๊บไฟสีน้ำเงินก็จะขึ้นเราก็สามารถถ่ายต่อได้เลยอันนี้ก็เป็นความสะดวกของ กล้อง Panasonic Lumix GF7 ตัวนี้ เดี๋ยวไปติดตามชมกันว่าโปรของเราวันนี้เนี่ยจะถ่ายทอดผลงานจาก Panasonic Lumix GF7 ตัวนี้เนี่ย จะถ่ายทอดผลงานออกมาอย่างไรกันบ้าง
ก็ สำหรับตอนนี้นะครับผมก็กำลังถ่ายรูปโดยการใช้เทคนิคที่เราเอาสิ่งของต่างๆมาไว้ข้างหน้ากล้องหรือว่าหาที่เรียกว่าหา foreground มาให้ให้ภาพนะครับ ทำอย่างนี้เพื่อที่จะให้ภาพเนี่ยมันดูมีมิติขึ้นมามีความชัดลึกชัดตื้นนะฮะเห็นเห็นสิ่งที่เอ่ออยู่ข้างหน้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับบางครั้งเนี่ยเวลาเราใช้ foreground เข้ามาในภาพเนี่ยนะครับมันจะช่วยทำให้ภาพเนี่ยมีสัดส่วนที่พอดีจัดองค์ประกอบภาพได้ง่ายขึ้นทีนี้ปัญหาเวลาถ่ายภาพโดยการที่มี foreground เข้ามาในภาพเนี่ยบางครั้งมันจะทำให้เราใช้โฟกัสยากโดยเฉพาะเวลาที่เราทำทำการโฟกัสด้วยระบบ auto focus ผมก็เลยเลือกใช้โฟกัสเป็นแบบที่หมุนโฟกัสเองหรือว่า manual focus ทีนี้สำหรับกล้อง Panasonic Lumix GF7 ตัวนี้นะครับเวลาที่ผมใช้ manual focus เนี่ย กล้อง ก็จะ ซูมเข้าไปบริเวณที่เราเลือกเป็นจุดโฟกัสไว้ทำให้เราสามารถจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าตรงที่เรากำลังหมุนโฟกัสหาอยู่เนี่ยมันคมชัดแล้วยัง ผมว่าเป็นวิธีที่ที่สะดวกมากๆ เพราะว่าสมัยก่อนกล้องตัวใหญ่ๆไม่สามารถทำอย่างนี้ได้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้กล้องตัวเล็กนิดเดียวทำอะไรได้ละเอียดละอ่อนขนาดนี้ทำให้การถ่ายรูปได้ผลลัพธ์ที่ดีแล้วก็ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ สำหรับ จุดเด่นนะครับของกล้อง Panasonic Lumix GF7 ตัวนี้นะฮะก็คือ ความสามารถที่จะถ่าย Selfie ได้ซึ่ง เดี๋ยวนี้ใครๆก็ถ่าย Selfie ใช่ไหมครับแต่ว่า Selfie ของกล้องตัวนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเพราะว่า กล้องตัวนี้สามารถที่จะ ปรับ ผิวของคุณให้ดูดีขึ้นได้แล้วก็สามารถไล่ระดับได้ด้วยว่าจะให้ผิวของคุณดูเรียบเนียนขนาดไหนนอกจากนี้นะครับยังสามารถปรับให้ หน้าเรียวได้ด้วยซึ่งฟังก์ชันนี้สาวๆน่าจะชอบนะฮะ เดี๋ยวผมจะปรับเป็นฟังก์ชัน หน้าเรียวนะครับแต่ไม่ใช่สำหรับผมเดี๋ยวผมจะให้น้องถ่าย Selfie ตัวเองจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันครับ นี้ถ้าจะเป็นแค่ Selfie ปกติเนี่ยนะครับก็คงจะธรรมดาเกินไปนะฮะกล้องตัวนี้ก็เลยมีโหมดชัตเตอร์แปลกๆมาให้เราได้ใช้กันนะครับซึ่ง ไม่ใช่ว่าแปลกอย่างเดียวแต่ว่าดีด้วยเพราะได้ใช้ประโยชน์จริงๆอย่างเช่นโหมดนี้นะครับที่เรียกว่าชัตเตอร์แบบ buddy นะฮะมันจะทำงานก็ต่อเมื่อมีคนนึงเข้ามาในเฟรมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอย่างเช่นตอนนี้นะครับผมเล็งหน้าตัวเองไว้นะฮะแล้วพออยู่ดีๆมีน้องเข้ามาในเฟรมปุ๊บ นี่ชัตเตอร์ก็จะทำงานเลยนอกจากนี้นะครับก็ยังมี ชัตเตอร์อีกโหมดหนึ่งอันนี้ น่ารักมากเพราะว่าบางทีนะฮะสำหรับอย่างผมแขนยาวก็จะได้เปรียบหน่อยแต่ว่าบางคนแขนไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับถือกล้องเนี่ยจะกดชัตเตอร์อะไรก็ลำบากก็ต้องยืดกล้องให้ไกลสุดตัวทีนี้ กล้องเขาก็เลยมีโหมดที่ ให้เราสามารถควบคุมชัตเตอร์ด้วยการเอามือปิดหน้าตัวเองนะแล้วพอเปิดหน้าขึ้นมาอีกทีนึงปุ๊บ กล้องก็จะถ่ายรูปให้เลย แปลกไหม แล้วใช้ได้ผลดีด้วยครับก็ต้องยกให้เขาจริงๆ นี่เป็นไงล่ะครับ การสั่งกล้องจากโทรศัพท์มือถือผ่าน Panasonic Application นะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันเนี่ยจะจับการเคลื่อนไหวของเราเวลาที่เรากระโดดนะฮะ ซึ่งจะทำให้กล้องเนี่ยลั่นชัตเตอร์ให้เองเลย แปลว่าต่อไปเวลาคุณไปเที่ยวสมมติว่าไปเที่ยวทะเล แล้วคุณอยากได้รูปของตัวเองเวลากระโดดนะครับ คุณไม่ต้องขอให้ใครถ่ายให้มานั่งกะจังหวะนู่นนี่นั่นแล้ว คุณสามารถสั่งผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็แค่กระโดดปึ๊บแล้วคุณก็จะได้รูปตัวเองตอนกระโดดเลยฮะแจ๋วไหมล่ะ เอาอีกรอบหนึ่ง one two three The Victoria Garden แหล่งนัดพบแห่งใหม่กลิ่นอายของสวนวิกตอเรียอังกฤษ ตอบสนองไลฟ์สไตล์ครอบครัว นักเรียนและนักศึกษา มีร้านค้าหลากหลายแบรนด์ดังพร้อมร้านอาหารหลากหลายสไตล์ และยังรวบรวมศูนย์การศึกษาและร้านค้าที่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วย ที่นี่เปิดให้บริการทุกวัน ต้องลองแวะมาให้ได้นะครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ The Victoria Garden สำหรับสถานที่ถ่ายทำสวยๆนะฮะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณโอด้วยจาก Big Camera ที่มาเจาะลึกกล้อง Panasonic Lumix GF7 กับเรา แล้วกลับมาพบกับรายการที่พาคุณไปสนุกสนานกับการถ่ายภาพอย่างสร้างสรรค์และมีสไตล์ในแบบ Look@me Creative Happiness สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสำหรับกล้อง Panasonic Lumix GF7 นะครับ สิ่งที่ผมประทับใจมากก็คือความสามารถที่มีเยอะมากในกล้องตัวเล็กๆตัวหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการที่เปลี่ยนเลนส์คุณภาพสูงได้หลายรุ่นหลายขนาด และนอกจากนี้นะครับ ผมยังทึ่งในวิวัฒนาการใหม่ๆที่เขาสรรหามาบางอย่างเนี่ยเราไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะได้ใช้หรือมันจะดีอย่างเช่นระบบชัตเตอร์ต่างๆ เวลาที่เราใช้ถ่าย Selfie เนี่ยบางเรื่องนี่ก็เอามาเพื่อแก้ข้อจำกัดที่เรามักจะคาดไม่ถึงนะฮะ ซึ่งผมมองว่าสำหรับยุคสมัยที่เปลี่ยนไปในยุคนี้เนี่ยคนนิยมถ่าย Selfie มาก ความง่ายความสะดวกของมันเนี่ยจะเป็นจุดขายที่ดีของกล้องตัวนี้เลยครับ นอกจากนี้นะครับคุณภาพอื่นๆของกล้อง Panasonic เนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วฮะ อย่างเช่นเอฟเฟกต์สีต่างๆที่ทำให้การถ่ายภาพธรรมดาธรรมดาดูมีสีสันขึ้นมาได้มาก ผมเลยประทับใจในกล้องตัวเล็กๆตัวนี้มากครับ
Look at me.